สวัสดีค่ะ หญิงดาพาชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาชมภาพบรรยากาศ การเตรียมงานการตั้งเวทีของวงนะคะ ขอขอบคุณนะคะ คลิปภาพจากพิธีกรหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
ดิอืมพูดต่อยสู่เด้อตรงเจ้าไปยังอ่ะ ไปขี้โอ้ยเบิ่งดูยางดากพี่แล้วเอาแล้วเอาไปเมียต้มได้น่ะพี่น้องเบิ่งดูทางยางเพิ่นพุ่นตอนนี้นะครับเราน่าจะให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะพี่น้องครับเดี๋ยวใส่ฉากเช็คระบบโอเคเลยเล่นได้เลยนะครับตอนนี้เรากำลังดึงเอ่อเอาข้านไฟตัวข้างหลังขึ้นนะครับรักน้องบอยน้องแอนพี่น้องซื้อบัตรเด้อพี่น้องซื้อบัตรในเด้อซอยกันครับซอยกันซอยหัวหน้านะครับถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดแค่พี่น้องซื้อบัตรก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้บอสแล้วนะครับซื้อบัตรเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดนะครับบัตรว่าเท่าใดพี่น้องก็ซื้อเข้าไปเบิ้งนะครับซื้อให้กันซื้อซอยกันสันตัวนะครับเรามีหัวหน้าคนเดียวเราก็ต้องหักสะกอนเอาเอาหัวหน้าไว้ก่อนหักหัวหน้าสะกอนอ่าหัวหน้าอยู่ได้ลูกน้องก็ต้องอยู่ได้นะครับเอาหัวหน้าเข้าสะกอนเซฟเอาเอาหัวหน้าสะกอนเด้อพี่น้องครับอย่างไหนมันบ่ดีเขากับกับกับบ่ต้องไปคิดกับบ่ต้องไปเว้าเฮาเอาเราเก็บแต่สิ่งดีๆมานะครับเราเก็บแต่สิ่งดีๆเซฟเซฟเอาแต่สิ่งดีๆแนวใดมันบ่ดีเฮาก็บ่ต้องไปสนใจมันนะครับถือว่ามันเป็นมารมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเฮาก็บ่ต้องไปสนใจเฮาเฮาเฮาเซฟเอาหัวหน้าเฮาสะกอนถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดนะครับพี่น้องมีของขวัญวันเกิดก็เชิญได้เลยนะครับวัดสว่างมงคลมืออื่นบ้านโนนสะแบงนะครับเป็นบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยเลยพี่น้องมาเบิ้งหน้าห้านก็ได้นะครับเราจัดถือว่าเป็นจัดว่าเป็นงานใหญ่นะครับแล้วก็เวทีเต็มรูปแบบโชว์แบบนี้เต็มรูปแบบน่าจะสว่างเลยแหละนะครับแล้วก็เฮาสิกลับขึ้นมาเล่นเอ่อน่าจะเป็นวัดผาสุการามนะครับวัดผาสุการามนะเขาจะกลับขึ้นมาอุบลอีกมือที่สองนะครับหลังจากไปวันเกิดหัวหน้าแล้วเขาจะกลับขึ้นมาอุบลอีกนะครับพี่น้อง